won jeong man ครับ คนนี้เป็นดาวติ๊กต็อก ชาวเกาหลีที่มีผู้ติดตามกว่า 55 ล้านคนนะครับ จู่ๆเนี่ยเขาก็เลิกอัพคลิปครับ แฟนๆเนี่ยก็แบบเอ้ยหายไปไหนนะครับ สุดท้ายครับ นึกว่าไปเข้ากรมนะครับ เข้ากรมทหาร ไม่ใช่ครับ ถูกแจ้งความล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวครับ จ่อติดคุกครับ โอ้โห สร้างความตกตะลึงตะลึงตึงโป๊ะให้ ชาว TikTok กันมากมายนะครับ เพราะว่า หนุ่มหน้าจืดรายเนี้ยดูจะไม่มีพิษภัยอะไรนะฮะ แล้วเขาทำคอนเทนต์ตลกตลกบนโซเชียลนะฮะ ด้วยการที่ทำอะไรตลกตลกแล้วก็จะเรียกหาแม่ครับ แบบเหมือนเด็กขี้แยฮะ จนได้ฉายาว่า มาม่ากายนะฮะ ก็ กลายเป็นพลิกล็อกเลยนะฮะ โอ้โห กลายเป็นไอ้หื่นครับ ไปล่วงละเมิดหญิงสาวครับ ตอนนี้คดีก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาโทษนะฮะแต่คาดว่ากระทำผิดจริงเนี่ยก็จะโดนโทษติดคุกหลายปีนะครับ โอ้โห อนาคตกำลังสดใสนะครับ กลายเป็นดับสนิทครับ เรื่องราวแบบนี้ไม่ต้องเด็ก 17 นะฮะ ไปล่วงละเมิดหรือว่าไปวุ่นกับใครเนี่ย โดยที่เขาไม่ยินยอมเนี่ยก็ ซวยได้เหมือนกันครับ คนนี้ก็คือ won jeong man ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ